หัวคนส่วนใหญ่จะมองประกันเป็นรูปแบบเดียวคือประกันชีวิต เพราะว่าโฆษณาดังๆในบ้านเราใช่ไหมมันก็เป็นประกันชีวิตแบบประกันชีวิตแบบไม่มีเงินไปรักษาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วบ้านผมมันมีความคิดที่ค่อนข้าง extreme ในเรื่องนี้ซื้อประกันเนี่ยเท่ากับว่าแช่งให้ตัวเองในอนาคตโดนรถชนพอคิดอย่างนั้นณตอนแรกอะผมที่อยู่กับเขาก็โตมากับเขาใช่ไหมครับผมไม่ได้โตมากับแม่โตมากับพ่อเราก็ซึมซับความคิดนี้มา จนกระทั่งเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตผมเนี่ยแหละก็คือตัวแทนเนี่ยในตอนช่วงปี19เขามาขายประกันใช่ไหมครับให้ผมว่าแบบว่าเฮ้ยมึงเนี่ยลงทุนมึงควรจะแบบทำไอ้นี่บ้างนะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมึงเจียดเงินตรงนี้มาเนี่ยทำตรงเนี้ยแล้วอนาคตมันจะ return สิ่งที่ประกันมันแตกต่างกับหุ้นตอนนั้นที่ผมเถียงกับมันอ่ะคือผมยังเถียงกับมันเป็นเดือนเลยนะผมก็ยังเชื่อว่าหุ้นดีที่สุดเพราะว่าหุ้นเนี่ยผมทำกำไรได้ต่อเนื่อง แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันพูดที่ชัดเจนที่ผมเถียงไม่ได้แน่นอนว่ามันก็คือมันไม่ 100% ณตอนนี้เราทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเราก็จะต้องเสีย มันคือความเสี่ยง ที่ประกันไม่มี ประกันมัน10-10 เพราะว่า เอาเงินใส่เข้าไปเนี่ยยังไงเงินมันก็จะได้กลับมาแน่นอนขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแผนที่ทำว่ามันได้กลับมาเท่าไหร่ได้กลับมาเมื่อไหร่3ปีกลับมา1ก้อน10ปีกลับมา1ก้อนทุกปีไหลมาทีละก้อนหรือเรารู้สึกไม่โอเคแล้ววันนึงพอเขาคืนกลับมาก้อนใหญ่มันมีหลากหลายมากตอนนั้นผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้ดีในระหว่างที่เรายังทำงานได้อันนี้ดี ตอนนี้ก็มี8กรมธรรม์จะเข้ากรมธรรม์ใช่ไหมมี8เล่ม ครับผม